โอ้ยเด็กกาก
ต้องเปลี่ยนแล้วเพื่อน ถ้านายไม่ซื้อของดีๆเดี๋ยวตัวดีๆอ่ะ นายก็แพ้อยู่ดีนะเว้ย
เออนั่นดิวะเด็กกากเอ้ย โหย เพราะเด็กกากอะเสียเวลาเลยอุตส่าห์โดดเรียนมา
เออ รอบหน้าเอาใหม่ได้เพื่อน เฮ้ย รอบหน้าจะโดดเรียนอีกปะ ไปแข่งการ์ดอะ
คงโดดแล้ววะไหนๆก็ได้ถึงขนาดนี้แล้ว
นี่การ์ดของใครอ่ะ
เจด้า
อย่าบอกนะว่าพี่ต้นน้ำกับพี่บูมอ่ะโดดเรียนไปแข่งการ์ดมา
จะบ้าเหรอเจด้าใครเขาให้โดดเรียนไปแข่งการ์ด
แต่เมื่อกี้หนูได้ยินว่าโดดเรียนไปแข่งการ์ดอยู่นะ
โอ้ยโดนโดดเรียนอะไรวะหูฝาเองแหละไปพี่กลับแล้วไปบูมมัน
ไปเถอะ
โอ้ยหัวร้อนเว้ย
นั่นไง จับได้ขนังคาเขาเลย ไปแอบเปลี่ยนชุดนักเรียน โดดเรียนแง่ๆเลย เฮ้อคิดว่าจะหลอกเราได้หรือไง เฮ้อไม่ได้หรอก สวัสดีค่ะคุณลุง
ว่าไงสลูกว่าไง
พอดีว่าคุณแม่หนูอะค่ะทำข้าวมันไก่ขายและอยากให้คุณลุงลองชิมค่ะ
อ๋ออืมถูกคนถูกตัวนะลูกลุงนี่นักชิมมืออาชีพลูกยิ่งของฟรีลุงจะวิจารณ์เต็มที่เลย อืมถ้าอร่อยไม่อร่อยยังไงลุงจะบอกนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณลุง หนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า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  อืมโทรศัพท์ ฮัลโหลครับครับคุณครูครับอะไรนะครับเมื่อวานขาดสอบย่อย ต้นน้ำ
นั่งหงอยอะไรเพื่อน เตะบอลกันดีกว่า เป็นอะไรเนี่ย หน้าเหมือนตูดลิงเลย
ก็พ่อคาดโทษเราไว้ดิวันนั้นน่ะที่โดดเรียนพ่อรู้ได้ไงไม่รู้โอ้โหเกมเลย
แล้วมีใครที่รู้บ้างอ่ะเรื่องเนี้ย
ก็คนที่รู้อ่ะ มีแค่เรา นาย แล้วใครอีกวะ เฮ้ย เจด้ารู้ด้วยนี่หว่า
นั่นไงโป๊ะแล้วเพื่อน
เจด้า
ใช่ วางแผนเอาคืนกันเถอะเพื่อน
พี่ต้นน้ำคะ คุณลุงอยู่ไหมคะ
อ๋อพ่อพี่เหรอ พ่อพี่เขาไปซื้อของอ่ะเดี๋ยวกลับมาแล้ว
อ๋อ งั้นแค่นี้ละค่ะ กลับก่อนนะคะ
เออจะได้จะได้อยู่ก่อนเดี๋ยวป้าทีเดี๋ยวพี่หาน้ำหาขนมให้กินเนาะ อืมรอรอรอนะรอนะ
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
พี่หาน้ำหาขนมให้กิน เฮ้ยเพื่อน ตามแผนเลยเพื่อน
ได้ของมาแล้วเพื่อน
อืมทำตามแผนเลย อ้าวจะได้กินได้เลย
อร่อยมากเลยค่ะพี่ต้นน้ำ
เออกินเลยอย่างนั้นแหละ
พี่ต้นน้ำคะห้องน้ำอยู่ไหนเหรอคะหนูปวดท้อง
อ๋อห้องน้ำเหรอเข้าบ้านไปแล้วเลี้ยวขวาเจอห้องน้ำ
ค่ะ
Yes สำเร็จ
โอ๊ะ โอ๊ยอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ะอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้น้องรักเป็นอะไรวะเพื่อน สนามก็ไม่ไปเป็นอะไรวะ
ก็เรื่องเจด้ามันอะดิเพื่อน
พ่อโทรถามที่บ้านเขาลูกเห็นบอกต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะลูก
ฮะ เข้าโรงพยาบาลเลยเหรอครับพ่อ
เขาคงจะไม่มาบ้านเราอีกนานนะลูกเพราะว่าพ่อแม่เขาดูเหมือนจะโมโหมากเลย
เฮ้ยแล้วพ่อนายรู้ปะเนี่ยว่าที่พวกเราไปแกล้งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราไม่กล้าบอกพ่อเลย
เออเออถ้านายไม่พูดเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกไปสนามกันดีกว่าเพื่อน
อืมไป
ไป
สวัสดีค่ะคุณลุงเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ลุงอ่ะรู้เลยล่ะว่าวันนั้นอ่ะเจด้าท้องเสียเพราะอะไร
จริงเหรอคะ
ใช่มีคนแกล้งหนู
คนที่แกล้งหนู
ลุงว่าเรามาเอาคืนพวกตัวแสบนั่นกันเถอะ
ได้เลยค่ะคุณลุง
ก่อนนี้เพื่อนเข้าเลยเออนั่นแหละสวย
ตายหมดตายหมดตายหมดตีป้อม
อยู่นี่เองเหรอเดี๋ยวต้องเอาให้เข็ด
แล้วแล้วแล้วตีป้อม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 ไปตีป้อมไป
นี่แหละสวยมาก
แกล้งคนสนุกมากไหมคะ
เจด้า
พี่ๆตกใจกันเหรอคะหรือว่าไปทำผิดอะไรมา
เปล่านี่
เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่มันจะเจด้านานแล้วมันตกใจเฉยๆด่ะ
เจด้าก็นึกว่าไปแกล้งใครแรงๆจนต้องเข้าโรงพยาบาลอะ
ฮะ
ฮะ เจด้ารู้เหรอ โอ้ย
แย่
แย่แล้ววะ
อะไรเหรอคะแย่แล้วหรือว่าที่หนูต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าพี่พี่สองคน
ยังไงดีวะ
เจด้าว่าถึงเวลาที่ผู้ใหญ่ต้องรู้เกี่ยวกับการกระทำแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเจด้าเดี๋ยว
ใจเย็นนะ
อย่าบอกพ่อนะพี่ยอมทำทุกอย่างเลยอย่าบอกพี่พี่ขอร้อง
ทำอะไรก็ได้อย่าบอกแม่พี่เหมือนกันนะ
พี่ขอร้อง
พี่ขอร้อง
อย่าพ่อไปรู้นะ
ทำอะไรก็ได้เหรอคะ
เออใช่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 พี่ยอมทุกอย่างเลย
ก็ดีค่ะถ้างั้น เสร็จหรือยังคะ
ยังเลยอันนี้
นี่อีกวิชานะคะ
เฮ้ยเพิ่มมาอีกแล้วเหรอ
หนูต้องส่งพรุ่งนี้แล้วค่ะพี่ต้นน้ำ
เฮ้ยแล้วพี่แต่บอกเพื่อนยังไง
หรือว่าพี่ต้นน้ำจะไม่ทำแล้วคะ
เออทำก็ได้ทำก็ได้ ดูนี้ดิโอ้โห
หึสมน้ำหน้าชอบแกล้งดีนัก เดี๋ยวได้ทำการบ้านทั้งเทอมเลย เร็วๆเข้าสิคะพี่ต้นน้ำ
จ้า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 
นี่เจด้า
อืม ก็พอกินได้ เดี๋ยวหนูจะเอาไปแจกเพื่อนๆด้วย
ฮะ เจด้าจะไปแจกเพื่อนเหรองั้นเงินเก็บพี่ก็ไม่เหลือดิ
หรือว่าพี่บูมจะไม่ซื้อแล้วคะ หนูจะได้เข้าไปคุยกับแม่พี่บูมด้วยเลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะเงินพี่มีเยอะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ได้
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ การแกล้งคนนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนกับพี่บูมกับพี่ต้นน้ำนะคะ
โอ้ย
อืม
โอ้ตรงนี้เหรอ ไงต่อวะเนี่ย
ค่าขนมฉัน
หรือว่าการ์ดเนี่ยพี่ต้นน้ำกับพี่บูมอ่ะไปแอบแข่งกันมา
หืม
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 มันแปลกๆนะ
เอ๊ะใครหลุดใครหลุด
มันแปลกๆนะ
เออนี่
อ่าเทคหนึ่งเจด้าติดไปนะครับ
เจด้า
ใช่ วางแผนเอาพื้น
อื
<laughs> วางแขนวางแขนเอาพื้น
ม วางแผนเอาคืนเอาผืนอะไรเราโอ
วางแขนเอาพื้น
้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว
เรื่องอะไรวะ จะไม่พูดอะไรเลย
ยังไม่พูดเลย เอา
เอ็กตกใจอะไรวะ
ตกใจอะไรบูม อ้าวเมินเมินเมิน ลืมบท